สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพูดถึงข้อดีของ Whole Foods Plant Diet นะคะ ซึ่งก็คือการรับประทานอาหารพืชเป็นหลัก ในรูปแบบที่ใกล้เคียงกับธรรมชาตินะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในแนวทางการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ ที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในรอบปีที่ผ่านมา เนื่องจากมีงานวิจัยที่ชี้ให้เห็นถึงคุณประโยชน์ต่อสุขภาพของผู้รับประทานอาหารในแนวทางนี้ ที่ระบุว่าสามารถป้องกันและจัดการกับโรคเรื้อรังชนิดต่างๆได้ นอกจากจะช่วยในการรักษารูปร่างแล้วนะคะ ยังช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอีกด้วย เช่น โรคหัวใจ โรคเบาหวาน และโรคมะเร็งนะคะ อาหารธรรมชาติเหล่านี้นะคะ จะช่วยนำสารอาหารหลักที่ให้พลังงานทั้งคาร์โบไฮเดรต โปรตีน และไขมันดีเข้าสู่ร่างกาย โดยไม่ได้เน้นแค่สารอาหารเพียงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่เป็นการผสมผสานของสารอาหารที่หลากหลาย และเหมาะสมกับร่างกาย นอกจากคุณประโยชน์ที่มากมายแล้วนะคะ ยังเริ่มต้นได้ง่ายๆจากการ เลือกซื้อพืชผักและผลไม้ที่อยู่ใกล้ตัวค่ะ